ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรี ให้บริการประชาชนตามภารกิจและหน้าที่ของกรมการปกครอง ซึ่งแบ่งออกได้เป็น 5 ด้าน ได้แก่ งานทะเบียนและบัตร ฝ่ายบริหารการปกครอง ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ สำนักงานอำเภอ และฝ่ายความมั่นคง
ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดตั้งอยู่ณที่ว่าการอำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรี เปิดให้บริการในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีการให้บริการขนส่งที่เข้าถึงสถานที่ให้บริการอย่างสะดวก ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดให้ความสำคัญกับพื้นที่ให้บริการกับคนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ซึ่งได้มีการพัฒนาและออกแบบตามแบบสำรวจความต้องการของประชาชนผู้รับบริการจำนวนทั้งสิ้น 650 คน โดยได้มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ให้และผู้รับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดให้บริการจุดแรกรับ โดยมีเจ้าหน้าที่ในการช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการ พร้อมระบบบัตรคิว รวมทั้งติดตั้งป้ายจุดบริการต่างๆ อย่างชัดเจน และเมื่อเข้าสู่จุดให้บริการ จะพบกับจุดพักคอยสำหรับตรวจสอบเอกสาร และการให้บริการอาหารว่าง ผู้รับบริการสามารถใช้บริการสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ห้องน้ำสะอาด จุดให้บริการ Wi-Fi พร้อมชาร์จไฟฟรีในพื้นที่พักคอย ที่ถูกจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ รวมทั้งจุดบริการพื้นที่สูบบุหรี่ จุดพักผ่อนหย่อนใจ ที่มีความโปร่ง โล่งสบาย ในระหว่างรอรับบริการ ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดมีการออกแบบที่คำนึงถึงคนพิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับทุกคน โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design เพื่อให้บริการได้อย่างเสมอภาค นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม โดยได้มีการนำนโยบายคัดแยกขยะด้วยวิธีการต่างๆ ทั้งการจัดให้มีถังขยะ 4 ประเภท การเพิ่มพื้นที่สีเขียว และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และเอกสารผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นต้น และที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดยังได้มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว หรือพลังงานทดแทนภายในหน่วยงาน โดยการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังอาคาร รวมทั้งการนำนโยบายประหยัดพลังงานมาใช้ภายในหน่วยงาน ซึ่งก่อให้เกิดการลดค่าไฟฟ้าอย่างมีนัยยะสำคัญ ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดมีงานบริการที่ครอบคลุมประเภทงาน ได้แก่ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ และงานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ โดยงานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน แบ่งออกเป็น งานทะเบียนและบัตร งานบริหารงานปกครอง งานความมั่นคง งานอำนวยความเป็นธรรมและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ งานสำนักงานอำเภอ และงานบริการอื่นๆ งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน ซึ่งให้บริการทั้งในรูปแบบออนไลน์ และในรูปแบบออฟไลน์ งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ซึ่งผู้รับบริการสามารถเข้าถึงช่องทางการร้องทุกข์ได้หลากหลายช่องทาง ทั้งการร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรม ตู้ราชสีห์รับเรื่องร้องทุกข์ ช่องทางการร้องเรียนผ่านทางโซเชียลมีเดีย เช่น Line OA Facebook เป็นต้น ซึ่งมีกลไกในการติดตามสถานะของเรื่องร้องเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรมผ่านระบบ และไม่เพียงแต่การให้บริการภายในหน่วยงานเท่านั้น ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดยังได้มีการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อลดความซ้ำซ้อนของข้อมูล และลดภาระให้กับประชาชนในการติดต่อหน่วยงานราชการ ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดให้ความสำคัญทั้งผู้รับและผู้ให้บริการ โดยได้มีการเพิ่มศักยภาพและทักษะในการปฏิบัติงานที่จำเป็นและทันสมัยให้กับผู้ให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการพัฒนาผลลัพธ์ในการให้บริการ เช่น การจัดทำคู่มือแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ การประชุมสรุปงานของแต่ละฝ่ายในทุกเช้า ให้สามารถปฏิบัติได้ตามมาตรฐานที่กำหนด อีกทั้งยังได้นำข้อเสนอแนะของผู้รับบริการมาพัฒนาและปรับปรุงช่องทางการให้บริการอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้อบรมซักซ้อมเจ้าหน้าที่ ให้สามารถปฏิบัติตามแผนการบริหารความต่อเนื่อง ในกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉินเป็นประจำทุกปี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติภารกิจให้บริการประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งระงับเหตุฉุกเฉินที่อาจเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นภายในหน่วยงาน ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดได้ปฏิบัติตามแผนการกำกับดูแล การป้องกันความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการประชาชน ด้านเทคโนโลยีได้อย่างปลอดภัยและมั่นคง เพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในการใช้บริการ เช่น การเสียบบัตรยืนยันตัวตนของเจ้าหน้าที่ทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน ระบบการตรวจสอบภาพเปรียบเทียบใบหน้าและลายพิมพ์นิ้วมือ เป็นต้น ซึ่งที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดคำนึงถึงคุณภาพการให้บริการประชาชน โดยจัดทำแบบสอบถามความพึงพอใจ ภายหลังการรับบริการ และมีผลลัพธ์การประเมินความพึงพอใจอยู่ที่89%จากจำนวนผู้ประเมินความพึงพอใจทั้งสิ้น 674 คน ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดยังคงมุ่งมั่นที่จะเพิ่มจำนวนช่องทาง การให้บริการในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์และช่องทางออฟไลน์ และพัฒนาคุณภาพงานบริการในแต่ละช่องทางอย่างต่อเนื่อง เช่น Line OA แอปพลิเคชันไทยดี ระบบร้องเรียนผ่าน Traffy Fondue ระบบการจัดการคำขอการจุดพลุผ่านระบบบำเพ็ญ เป็นต้น
ที่ทำการปกครองอำเภอดอนพุดจังหวัดสระบุรี ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและยกระดับคุณภาพการให้บริการประชาชน รวมทั้งการพัฒนาการบริการในรูปแบบต่างๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของทั้งผู้รับและผู้ให้บริการเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถรับบริการได้อย่างสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่ายบำบัดทุกข์และบำรุงสุข ให้แก่ประชาชนยิ่งขึ้นไป